เครื่องบินขับไล่ F16AM ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการในช่วงเวลาสำคัญที่ความตึงเครียดระหว่างประเทศยังคงสูง และสถานการณ์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมาถึงของ F16AM ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสริมกำลังทางอากาศของกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงพลวัตทางการเมืองระหว่างประเทศ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้เสนอเครื่องบินรบ F-16 หลายลำแก่ยูเครนเพื่อสนับสนุนการป้องกันตนเองจากการรุกรานของรัสเซีย ในขณะที่สายตาทั่วโลกจับจ้องไปยังแนวรบในยุโรป ความเคลื่อนไหวของเครื่องบิน F16AM มายังประเทศไทยก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆแต่มีนัยสำคัญต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยซึ่งเป็นพันธมิตรนอกนาโตที่ใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกา ได้มีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค และการได้รับเครื่องบินขับไล่ F16AM เพิ่มเติมถือเป็นสัญญาณของความร่วมมือทางทหารที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เครื่องบิน F16AM ที่ประเทศไทยได้รับในครั้งนี้เป็นเครื่องบินที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่น F16A ซึ่งมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ระบบเรดาร์ที่แม่นยำกว่าเดิมและขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ความสามารถของเครื่องบินรุ่นนี้เทียบได้กับเครื่องบินรบยุคที่ 4.5 ซึ่งทำให้ไทยยังสามารถแข่งขันได้ในยุทธบริเวณภูมิภาค โดยไม่ต้องรอการจัดหาเครื่องบินยุคที่ 5 ซึ่งยังมีต้นทุนสูงและเข้าถึงได้ยาก การมาถึงของ F16AM ยังเกิดขึ้นในช่วงที่สหรัฐอเมริกาพิจารณาส่งมอบเครื่องบิน F-16 ให้แก่ยูเครนตามคำร้องขอที่ดำเนินมากว่า 1 ปี ซึ่งเดิมทีเครื่องบินเหล่านี้เป็นของชาติพันธมิตรนาโตในยุโรป เช่นเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์กแต่ผ่านการอนุมัติจากสหรัฐอเมริกาในการส่งต่อให้ยูเครนข้อเสนอดังกล่าวทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายทรัพยากรด้านอาวุธจากภูมิภาคหนึ่งไปยังอีกภูมิภาคหนึ่ง ส่งผลให้ประเทศพันธมิตรในเอเชียเช่นไทย มีโอกาสได้รับเครื่องบินรบเพิ่มเติมในโครงการปรับสมดุลอาวุธของสหรัฐอเมริกา เครื่องบิน F16AM ที่ไทยได้รับนั้นบางส่วนอาจเคยประจำการในประเทศยุโรป และได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีภายใต้มาตรฐานของ NATO ก่อนจะถูกนำมาดัดแปลงและส่งมอบให้กับพันธมิตรในภูมิภาคเอเชีย การส่งมอบเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีเป้าหมายในการเพิ่มขีดความสามารถของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาความสมดุลของกำลังอากาศในภูมิภาคที่มีความเคลื่อนไหวของชาติมหาอำนาจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้และช่องแคบมะละกา ประเทศไทยมีประสบการณ์ยาวนานในการใช้งานเครื่องบิน F-16 มาตั้งแต่ช่วงปี 1988 ซึ่งได้มีการจัดหาเครื่องรุ่น ADF และต่อมามีการอัปเกรดเป็น F16MLU MidLifeUpgrade ดังนั้นการรับ F16AM เพิ่มเติมในครั้งนี้จึงสอดคล้องกับความสามารถของระบบซ่อมบำรุงและการฝึกอบรมนักบินในประเทศเป็นอย่างดี โครงการอัปเกรดต่างๆ ได้พัฒนาทั้งด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์และระบบสื่อสารให้สามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรได้อย่างเต็มรูปแบบ ในด้านยุทธศาสตร์การมี F16AM เพิ่มเติมช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมพื้นที่ทางอากาศ รวมถึงการตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบไม่สมมาตร Asymmetric Threat เช่นการก่อการร้ายหรือการแทรกซึมทางอากาศจากอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนโจมตี ซึ่งกำลังกลายเป็นแนวโน้มใหม่ของภัยคุกคามที่หลายประเทศเผชิญอยู่ F16AM มีความสามารถในการติดตั้งอาวุธนำวิถีและอุปกรณ์ติดตามเป้าหมายที่แม่นยำสูง จึงเหมาะสมอย่างยิ่งในการปฏิบัติการเชิงป้องกันในลักษณะนี้ การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมบุคลากรก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของโครงการนี้ นักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นของกองทัพอากาศไทยได้รับการฝึกอบรมโดยผู้เชี่ยวชาญจากล็อกฮีดมาตินและบริษัทคู่สัญญาอื่นๆ ในการดูแลรักษาและใช้งาน F16AM อย่างถูกต้องและปลอดภัยโดยมีการวางแผนในระยะยาวให้ประเทศไทยสามารถซ่อมบำรุงและจัดการอะไหล่เองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ที่แน่นแฟ้นขึ้นนี้ยังมีนัยทางการเมืองที่สำคัญเนื่องจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นสมรภูมิของอิทธิพลระหว่างขั้วอำนาจ สหรัฐอเมริกาต้องการเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่พันธมิตรเพื่อให้เกิดแนวต้านทางยุทธศาสตร์ ขณะที่ประเทศไทยเองก็ต้องรักษาสมดุลระหว่างความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกและจีน ซึ่งมีผลประโยชน์ร่วมกันในด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การมาถึงของ F16AM ยังมีผลต่อจิตวิทยาทางทหารโดยการปรากฏตัวของเครื่องบินรบขั้นสูงในประเทศเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นในการรักษาอธิปไตยทางอากาศ และพร้อมที่จะตอบสนองต่อภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ภายใต้บริบทของภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันด้านอาวุธที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับประชาชนทั่วไปการมี F16AM เพิ่มในฝูงบินของกองทัพอากาศหมายถึงความมั่นใจในความปลอดภัยของน่านฟ้าไทย โดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เช่นภาคใต้ชายแดนทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยและแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาความขัดแย้งเรื้อรัง การมีเครื่องบินที่พร้อมรบในระดับสูงช่วยเสริมศักยภาพในการควบคุมพื้นที่ดังกล่าว และแสดงแสนยานุภาพต่อผู้ไม่หวังดี การส่งมอบ F16AM ยังช่วยต่ออายุการใช้งานของฝูงบิน F16 ที่มีอยู่เดิมให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อีกหลายปี ซึ่งช่วยลดความจำเป็นในการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีราคาสูงอย่าง F-35 ในระยะสั้นและให้เวลากับกองทัพอากาศไทยในการวางแผนระยะยาวที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ทางการเมืองและงบประมาณของประเทศ เครื่องบิน F16AM ที่ได้รับการอัปเกรดแล้วสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินของชาติพันธมิตรอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญภายใต้กรอบความร่วมมือทางทหารพหุภาคี เช่น ASEAN Defense Ministers Meeting Plus ADMM Plus และการฝึกร่วมทางทหารต่างๆ ที่ไทยมีส่วนร่วมมาอย่างต่อเนื่อง โดยรวมแล้วการมาถึงของ F16AM ครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการจัดหาอาวุธทั่วไป แต่เป็นการลงทุนด้านความมั่นคงของชาติอย่างยั่งยืน เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างมีนัยสำคัญ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงตามบริบทของโลกใหม่ที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชัน PDF สร้างอินโฟกราฟิก สคริปต์วิดีโอหรือคำแปลกลับเป็นอังกฤษก็แจ้งได้เลยครับ